แบบประเมินคุณสมบัติเบื้องต้น เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2564 นายยุทธนา มีกลิ่นหอม ตำแหน่งครู โรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ชื่อรางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นายยุทธนา มีกลิ่นหอม ตำแหน่งครู ประเภท บุคคลยอดเยี่ยม Active Teacher สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ด้านวิชาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมชุมนุมชมรม คุณสมบัติเบื้องต้น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี การลงโทษทางวินัย ข้าพเจ้าไม่มีประวัติการถูกลงโทษทางวินัย ตั้งแต่เริ่มรับราชการจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความประพฤติในการครองตน ครองคน และครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม การครองตน เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนในสังคมไทย ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีของความมีระเบียบวินัยและไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ยึดถือแนวปฏิบัติในจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและเมตตาศิษย์ เป็นผู้ที่มีความประหยัดอดออม มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง โดยยึดถือตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับฐานะ ข้าพเจ้าเป็นผู้ตรงต่อเวลา ทุ่มเทเวลาในการปฏิบัติงานสอน และยังเป็นผู้ที่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การครองคน ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับรักใคร่ของศิษย์และผู้ร่วมงาน ทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน และมีความสามารถในการสร้างทีมงานร่วมกันกับทุกคน เป็นผู้จัดทำแบบคัดกรอง และร่วมกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือเด็ก มีส่วนร่วมในกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การครองงาน เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างสร้างสรรค์จนเกิดความสำเร็จ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เป็นที่ยอมรับในวงวิชาชีพ เป็นวิทยากรผู้ให้การอบรมหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นวิทยากรแกนนำและเป็นที่ปรึกษาโครงการรางวัลลูกเสือโลก Scout of the World Award SWA Thailand เป็นทีมนักวิจัย มีผลงานบทความวิจัยเรื่องประสบการณ์การทำพหุพฤติกรรมเสี่ยง ผ่านการรับรู้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาหญิง เผยแพร่ในวารสาร Journal of Health and Nursing Research ระดับชาติอยู่ในฐานข้อมูล TCI กลุ่มหนึ่งมีการกลั่นกรอง มีงานเขียนแสดงผลงานวิจัย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการป้องกันพหุพฤติกรรมเสี่ยงสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาหญิง นักเรียนมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดคิดเป็น100%และนักเรียนยังสามารถปฏิบัติกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ นักเรียนได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมและช่วยเหลืองานในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆที่ทางหน่วยงานราชการภายนอกเป็นผู้จัดขึ้น นักเรียนมีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์และเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลทั้งในระดับเขตและระดับจังหวัด นักเรียนมีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์และเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลในระดับภูมิภาค นักเรียนมีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์และเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลในระดับชาติหรือระดับนานาชาติ อาทิเช่น การประกวดสวนสนามระดับประเทศ นักเรียนมีผลงานได้รับการคัดเลือกให้เป็นคณะผู้แทนลูกเสือไทยเข้าร่วมงานชุมนุมยังต่างประเทศ นักเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2564 ระดับประเทศ การประเมินตัวชี้วัดร่วมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบ 8 ข้อคิดเป็น100%และนักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อคิดเป็น100%นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติและประกาศชมเชยจากหน่วยงานองค์กรระดับเขตระดับจังหวัดระดับชาติและระดับนานาชาติ นักเรียนได้นำเสนอจัดแสดงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน ผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพตามวาระและโอกาสในระดับสถานศึกษาระดับเขตระดับจังหวัดและระดับภูมิภาค นักเรียนได้นำเสนอและจัดแสดงผลงานในระดับชาติและระดับนานาชาติ ผลการปฏิบัติงานของนักเรียนได้รับรางวัลยกย่องและมีผู้นำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวคิดในการพัฒนาผลงานของนักเรียน องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ส่วนที่ 1 การได้รับการพัฒนา ได้รับการพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ ข้าพเจ้าสามารถนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนาหรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ได้ ข้าพเจ้าได้แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน และยังแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรมทางการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดังนี้ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแบบประเมินคุณสมบัติเบื้องต้น เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2564 ขอบคุณครับ